สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับตอนนี้ฮะผมกำลังขับรถอยู่ครับคุณผู้ชมแล้วก็ฝนก็เริ่มตกครับเราก็อยากจะมาหาเพื่อนคุยสักนิดนึงเราจะคุยกับใครดีก็ไม่มีใครให้คุยฮะเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับสิริแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าสิริจะคุยกับเราว่าอย่างไรบ้างครับ สวัสดีสิริ พยากรณ์อากาศ
ตอนนี้มีท้องฟ้าแจ่มใส และอุณหภูมิ สามสิบสอง องศา คาดว่ามีท้องฟ้าแจ่มใสมาก ตั้งแต่ตอนเย็น อุณหภูมิจะปรับลงจาก สามสิบสอง เป็น ยี่สิบหก คืนนี้
วันนี้ฝนจะตกไหม สิริ สวัสดีสิริ วันนี้ฝนจะตกไหม
ดูเหมือนจะไม่มีฝนวันนี้
สิริแน่ใจนะ สวัสดีสิริ สิริแน่ใจนะว่าวันนี้ฝนจะไม่ตก
ดูเหมือนจะไม่มีฝนวันนี้
<laughs> พยากรณ์สวัสดีสิริ พยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้หน่อยสิ
คาดว่าท้องฟ้าจะมีเมฆเป็นบางส่วน วันอาทิตย์อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสี่ องศา และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม
สวัสดีสิริ สิริแน่ใจนะว่าวันนี้ฝนจะไม่ตก
ดูเหมือนจะไม่มีฝนวันนี้
<laughs> ผมว่าผมก็คงต้องเชื่อเขานะว่าวันนี้ฝนคงไม่ตกหรอก แต่ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมฮะคุยกับสิริเล่นฮาๆเฉยๆให้คุณผู้ชมได้ดูว่าบางครั้งเราก็ไว้ใจเทคโนโลยีได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตอนนี้ไม่ดราม่านะฮะผมไม่ได้ขับรถนะครับผมจอดนิ่งๆอยู่กับที่ครับคุณผู้ชมฮะดูนะผมจอดนิ่งๆอยู่กับที่เดี๋ยวจะมีใครบางคนบอกว่าเฮ้ยเท็ดดี้ขับรถเล่นมือถือได้ยังไงไม่ได้ขับจ้าจอดแล้วถ่ายคลิปครับแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ฮะไร้สาระสิ้นดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย